ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการกวาดบ้านนะคะ การกวาดบ้านนะคะ เป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านของเรานั้นสะอาดปราศจากฝุ่นละอองแล้วก็เศษผงนะคะ ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของมดหนูหรือว่าแมลงต่างๆนะคะ พื้นบ้านของแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ บางคนก็จะมีพื้นบ้านที่เป็นพื้นไม้ เป็นพื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ พื้นซีเมนต์ขัดหยาบ ซึ่งวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นบ้านนะคะ แต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกให้เหมาะสมนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้นาน แล้วก็ทำให้ไม่ชำรุดเสียหายนั่นเองนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านกันนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ จะเอาไว้ใช้กวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ หรือให้จำง่ายๆก็คือใช้กวาดพื้นที่มีลักษณะเรียบนะคะ ส่วนการดูแลและก็การจัดเก็บรักษานะคะสำหรับไม้กวาดดอกหญ้านะคะ หลังการใช้งานแล้วนะคะ ให้นักเรียนเคาะฝุ่นหรือเศษผงออกให้หมดจากนั้นนำไปแขวนไว้ที่ตะปูแขวนหรือว่าเก็บในที่ที่เหมาะสมนะคะ โดยวิธีการจัดเก็บนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้แขวนนะคะ ก็จะตั้งนะคะ ตั้งโดยใช้ด้ามอะตั้งลงกับพื้น แล้วก็ส่วนที่เป็นดอกหญ้านะคะ ให้ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ ก็คือจะแตกต่างการใช้งานจะแตกต่างจากไม้กวาดดอกหญ้านะคะไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ จะใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์หรือว่าพื้นที่เป็นลักษณะออกจากหยาบๆนะคะ วิธีการดูแลรักษาแล้วก็จัดเก็บนะคะ หลังใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเคาะเศษผงออกให้หมด จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่แขวนหรือว่าเก็บในที่เหมาะสม วิธีการจัดเก็บก็จะคล้ายๆกับไม้กวาดดอกหญ้านะคะ เราจะไม่วางนำเอ่อทางด้านที่เป็น มะพร้าวอะค่ะ ลงด้านล่างนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ มันเสียหายได้นะคะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ต่อไป นี่รู้จักไม้อะไร เคยเห็นกันอยู่แล้ว ที่ตักผมนะคะ แล้วแต่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันที่บ้านนะคะ แต่ถ้า ปกติเราก็จะเรียกว่าที่ตักผมนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เราก็จะใช้ตักฝุ่นละอองหรือว่าเศษผงที่กวาดรวมกันไว้ แล้วก็นำไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ วิธีการดูแลรักษาแล้วก็จัดเก็บหลังใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนล้างให้สะอาด คว่ำให้แห้งนะคะ จากนั้นก็นำไปเก็บไว้เข้าที่นั่นเองค่ะ ถังขยะนะคะ วิธีใช้ก็คือเอาไว้ใส่ขยะนั่นเอง แยกประเภทนะคะ เป็นประเภทต่างๆ อันนี้ก็จะมีสี่สีถังนะคะ สี่สี จำได้ไหมคะว่าแต่ละสีใช้เก็บอะไรบ้างนะคะ อ่ะ หนึ่งเลย อันนี้เป็นถังขยะสีแดงก็คือใช้สำหรับใส่ขยะที่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ ใส่ขยะอันตราย ถังที่สีน้ำเงิน เห็นไหมคะ สีน้ำเงินเป็นลักษณะเหมือนมีลูกศรหมุนวนหมุนวน อันนี้คือขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ อย่างเช่นพวกขวดแก้ว ขวดพลาสติกเหล่านี้นะคะ ถังที่สามเป็นถังสีเขียวนะคะ เห็นว่าจะมีพวกเป็นก้างปลาทูแล้วก็ผักติดอยู่นะคะ ก็คือเป็นใส่ขยะเลยเรียกว่าขยะเปียกหรือว่าขยะที่สามารถย่อยสลายได้นั่นเองนะคะ ส่วนถังถังที่สี่นะคะ เป็นถังสีเหลืองก็คือขยะทั่วไปนั่นเองนะคะ การจัดเก็บรักษานะคะ ถังขยะเมื่อถังขยะเต็มแล้วนะคะ ให้นำไปทิ้งในที่ที่เอ่อเป็นที่ที่จัดเอาไว้สำหรับทิ้งถังขยะนะคะ ล้างถังขยะให้สะอาด คว่ำให้แห้ง แล้วค่อยนำกลับมาใช้งานอีกครั้งนะคะ เรามาดูวิธีการกวาดบ้านกันนะคะ วิธีกวาดการกวาดบ้านตามชนิดพื้นนะคะ ถ้าเป็นพื้นไม้นะคะ พื้นกระเบื้อง หรือว่าพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบภายในบ้านของเรานะคะ ก็คือพื้นบ้านนั่นเอง พื้นที่อยู่ภายในบ้านนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาดฝุ่นผงโดยเริ่มจากมุมห้องหรือว่าใต้โต๊ะออกมาก่อน เราจะเริ่มกวาดจากทางทางด้านมุมห้องนะคะ ออกมาทางด้านประตูนะคะ กวาดออกไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะกวาดฝุ่นผงนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็รวมให้เป็นกองเดียวกัน ถ้าเป็นพื้นไม้นะคะ ให้กวาดตามแนวยาวของไม้นะคะ โดยกวาดไปในทางเดียวกัน ถ้าเราไปกวาดขวางนะคะ ก็จะทำให้เศษฝุ่นนะคะ หรือว่าเศษผงเนี่ยลงไปอยู่ตามร่องของไม้ได้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สาม กวาดกองฝุ่นผงใส่ที่ตักผงนะคะ แล้วก็นำไปทิ้งขยะให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะคะ กวาดพื้นบ้านนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะ หรือว่าพื้นที่อยู่ภายนอกบ้านของเรานะคะ มีวิธีการยังไง วิธีการที่หนึ่งก็คือกวาดฝุ่นผงนะคะ และใบไม้บนพื้นซีเมนต์โดยใช้ไม้กวาดอะไรคะ เราใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ กวาดไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยการกวาดรวมฝุ่นนะคะ ให้เป็นกองเดียวกัน ฝุ่นหรือว่าพวกใบไม้พวกนี้นะคะ กองเป็นกองไว้ก่อนนะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ กวาดฝุ่นหรือว่าใบไม้ที่กองรวมกันไว้ใส่ที่ตักผงขยะนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนที่แพ้ฝุ่นละอองนะคะ ขนาดกวาดบ้านนะคะ ก็ควรที่จะสวมผ้าปิดปากและจมูกนะคะ จะทำให้ฝุ่นไม่เข้ามาสู่ร่างกายของนักเรียนนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนกันไปแล้วสำหรับการกวาดบ้านนะคะ การบ้านท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ มีสองข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ อีกข้อหนึ่งจะเป็นการถ่ายภาพหรือวิดีโอนะคะ ขณะนักเรียนกวาดบ้าน สำหรับใครที่เคยถ่ายส่งคุณครูมาแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นการเก็บงานด้วยนะ ใครที่ยังไม่เคยถ่ายภาพหรือวิดีโอส่งมาให้คุณครูนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพหรือวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับคนที่เคยถ่ายแล้วนะคะ ตอบคำถามแค่ข้อหนึ่งอย่างเดียวนะคะ ข้อหนึ่งมีสองข้อด้วยกันนะคะ คำถามข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถามว่าไม้กวาดดอกหญ้าเหมาะสำหรับกวาดพื้นแบบใด ตอบได้เลยนะคะ ข้อสองนะคะ หนึ่งจุดสอง ไม้กวาดทางมะพร้าวเหมาะสำหรับกวาดพื้นแบบใด นี่ก็เป็นการบ้านสำหรับนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ